สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนแล้วนะคะ
กับรายการ
ม่าน
แดง
เออจบ
ม่านแดงสวัสดีนะคะ ดิฉัน น้องฮันบก
<laughs> ชื่ออะไรนะ
น้องฮันบก
ตโบกีค่ะ
ชื่อเกาหลีมาอีกแล้วทุกคนมันกลับมาอีกแล้ว เพราะวันนี้ เราจะมา reaction MV ของคุณแม่อีกแล้วคุณแม่ออก
MV
MV มาฆ่ากัน
คือเพิ่งออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
แล้วก็ปล่อยซิงเกิลออกมาอีกแต่ MV เพิ่งแต่
คือจะไม่ ให้คนอื่นอยู่ในชาร์ต ของอันดับเพลงเลย
ใช่เพราะว่าแบบชางฮาก็เพิ่งออกไปอย่างเงี้ยนางก็อะไรอย่างเงี้ย
นางก็คือว่าจะออกมาฆ่าอีกแล้ว
ประมาณนั้นแหละก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในวงการ K-POP นะคะแต่ว่าตอนนี้ เราจะไปอยู่กับ MV ของนางนะคะฮยอนอาค่ะ
ฮยอนอาอีกแล้วค่ะกับ MV ที่มีชื่อว่า Good Girl นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชม
กูเกิดแปลว่าอะไร
Good Girl ไปว่าเด็กดี แต่ฉันไม่ได้เป็นเด็กดีหรอก เพราะว่าแดดดีอะไม่ชอบเด็ก
เพราะว่า
แดดดีชอบให้เป็นเด็กดื้อเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ โดนไม่เลียวไง
<laughs> นี่มึงเล่นเองชงเองนะ
ชงเองไม่มีใครเล่นด้วย
มึงเล่นเองชงเองมึงแบบ
ไม่มีใครเล่นด้วย
คือไม่มีใครเล่นด้วยคือเหมือนแบบที่บ้านแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมึงก็จะ
ที่บ้านให้เล่นกับมดแดง
อะไรประมาณนั้นแหละโอเค
โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ปึ๊บ ไป
나는 말해 I don't care 주위 신경 쓰며 살지 마.
อ๋อ
น่ารัก
처럼 나를 꿈꾸니까
เฮ้ยแดนเซอร์ดี
มีแดนเปลี่ยนแดนเซอร์ไปด้วยนี่
ใช่มีเปลี่ยนแดนเซอร์ไปด้วย
ไม่ใช่แดนเออใช่เปลี่ยน
다 내 멋대로 make it pop.
ไม่มีคนเก่าอยู่นะ
มีคนเก่าอยู่
นี่
Pop. 불만 있음 떨어
เหมือนเพิ่มอ่ะเหมือนเพิ่มแดนเซอร์มาสองคนปะ
죽이 돼도 뜻대로 가.
เฮ้ยคนนี้ด
คนขอีงหนูนางเอาแดนเซอร์ของหนูออก เท็ดดี้อ่ะ
อุ้ยเลิศชุดเมื่อกี้เลิศมาก
อุ๊ยฉันชอบอันนี้ เมาส์ที่เมาส์อ่ะที่เอาเมาส์มาแปลว่าหนูอ่ะ
ชุดเมื่อกี้เลิศเนี่ยชุดนี้เลิศอีดอก
เนาะ
อีดอกนึกว่าซูเปอร์แมนเอาเกงในมาใส่ข้างนอก
เออ นี่ฮยอนอัมต้องปล่อยผมแบบนี้
ถูก
แค่
อุ้ยชอบชุดแดนเซอร์ชุดนี้อ่ะ
ริจิน่า อ่ะ อันนี้ท่าของฮโยรินะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถุงน่องดีดอกถุงน่องลายแบบ
อุ้ยฉันชอบชุดนี้ฉันชอบชุดนี้ตอแหลมาก
คอสตูมดีเนาะ
เออ
เออเออเออ
มีรองเท้าแล้วใต้พื้นรองเท้าเป็นรูปดาวคริสเตียนลาบูตองลาบูแตงก็ทำไม่ได้นะจ๊ะ
<laughs>
เห็นไหมหนาวแล้วแม่อะไรนะน้ำตาลติดหน้า
เอ๊ะนางแบบว่าไอ้นี่หรือเปล่า เอาแบบว่าพี่นางเอาหน้าจุ่มพริกเกลือเอาหน้าจุ่มเกลือแกงแล้วบอกว่าเกลือแกงตกผลึกหรือว่าอีดอก
สุพีเกลือ
วินเซอร์คนนี้น่ารักอยู่นะตัด skinhead อะ
ฉันรู้สึก
แต่สู้คนผมดำไม่ได้จริงๆชอบ
ว่าโปรดิวเซอร์เนี่ย พยายามจะขายแดนเซอร์ด้วยนะ
ใช่ถูกจริงๆ เออ เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย เนี่ยกับคนเนี้ย ใครก็ได้
ฉันชอบชุดฮยอนอา เกือบทุกชุดเลยนะ
ฉันชอบลายเต้นฉันชอบลายเต้นมาก
เป็นชุดที่ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยอ่ะ
อืม
โดยเฉพาะอีชุดกางเกงในนั้นอ่ะ
มึงจะใส่ไปไหน
เดินห้าง
ไปกู้โลกเหรอ
โอ้ยน้อง Original Good girl good girl ชอบฮยอนอาตรงที่ เอาชุดคนละแนวแต่จับมาใส่แล้วมันเข้ากันอ่ะ
อืม ต่างกับ MV แรกมาก
เออ
คนละเรื่องเลยแล้วก็ท่าเต้นเหมือนกันท่าเต้นก็คนละเรื่องอันนี้กลับมาใน street dance ที่เป็น K-pop
ฉันให้ฉันรัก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 
love เลยอ่ะ up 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 up
น่ารักดีเนาะ
เออน่ารัก
น่ารักดี
ใช่โดยเฉพาะแดนเซอร์
ปล่อยเพลงแซบออกมาแล้วก็เป็นแบบว่าปล่อยเพลงน่ารักออกมาอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ให้คนอื่นขึ้นชาร์ต
ถูกคือชายคนเดียวไปเลยค่ะคุณแม่
ขึ้นชาร์ตเลยค่ะมันต้องได้สักเพลงหรอวะอย่างเงี้ย
โอเค เออเออประมาณนั้น
<laughs>
<laughs> อยากไปสัก10ซิงเกิลอย่างงี้ปะ
คุณแม่เป็นคนฉลาดเหมือนอาริอาน่าแกรนเดไง
ใช่ก็เหมือนเราที่เราแบบว่าปล่อยรัวๆเหมือนกัน
<laughs> อาริอาน่าแกรนเดปล่อยเพลงตัวเองออกมาดังแล้วหนึ่งเพลงแล้วก็ปล่อยออกมาอีก5เพลงไม่ให้ใครอยู่ในชาร์ตเลยเป็นชื่อตัวเองหมดเลย
เออ <laughs>
อาริอาน่า5 อันดับ
อารีนาหนึ่งอารีนาสองอารีนาสามเรียงเรียงลงมาเออ
งงมากฮายอนอากำลังทำตาม
เรียงลงมาแล้ว
ถือว่าดีนะคะ
ดีในการ เคป๊อปก็คือเคป๊อป
ใช่เคป๊อปก็คือเคป๊อป
ต่างกันกับ MV แรกมาก ต่างกันโดยเกือบสิ้นเชิงด้วย
เกือบจะสิ้นเชิง
ใช่ถูกเพราะว่าด้วย เขาเรียกอะไร pattern
แล้วมีคนไปเถียงกันด้วยนะ MV แรกอะ
การเต้น
ว่าดนตรีอะคล้ายกับเพลงนู่นนูน่านานอะ
ไม่เหมือนบ้าเหรอ
ถ้าฟังดีๆมันจะไม่เหมือนทุกคนมันคล้ายแต่มันไม่เหมือน
ไม่แต่ที่จริงเอาจริงนะโดนในโลกใบเนี้ยมันจะมีเสียงเขาเรียกอะไรล่ะดนตรีเนี่ยมันจะมีเสียงพื้นฐานอยู่ไม่กี่เสียง
ใช่
ว่าแต่เราจะหยิบ
จังหวะมัน
ใช่
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ่ะสมมติมีสามช่าแซมบ้า อ่า
ลำวง โปงลาง
เอออะไรอย่างเงี้ย
บั้งไฟ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่า <laughs> ใช้จังหวะมันก็จะมีไม่เยอะ rhythm มันจะมีแล้ว rhythm มันจะ แล้วแต่ว่าเขาจะหยิบเอาเครื่องดนตรีอะไรมาใส่เพื่อเพิ่มจังหวะให้มันดูแบบไอ้นี่เข้าไปเฉย
ใช่แล้วความพิเศษของแต่ละเพลงคือมันอยู่ที่เมโลดี้ด้วย
ใช่ถูกเพราะว่ามีบางเพลงที่แบบว่าเหมือนแบบเหมือนก๊อปเข้ามาทั้งรุ่นเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ก็มีแค่แบบว่า
อืม เพราะว่าเอาเพลงของเขามาทั้งเพลงเลยไม่ได้ครอป
จังหวะไม่จังหวะเคาะมันจังหวะเคาะมันใกล้กัน
<laughs> เออ tempo
อ่า ไม่อันนี้เพราะว่า น้องเขยกูเป็นมือกลองอะเนาะ
เออ
เออนาง
เราไม่บอกหรอกว่าเขาเป็นใคร
ใช่ถูกโอเค <laughs> ไม่แต่ว่านางจะชอบเพลงที่แบบว่าเป็นที่แนวนางไม่ได้เล่นเครื่องดนตรีอ่ะเข้าใจว่านางจะเรียนจบด้านเอกดนตรีมาคือเล่นเป็นหมดแหละแต่ด้วยความ เคยขึ้นรถนางแล้วนางเปิดเพลงนางไหมเวลานางขับรถอะ
ใช่ คือทุกคนหูของคนปกติกับหูของคนที่เล่นดนตรีอ่ะมันจะต่างกันลิบลับเลย
แต่ ใช่ต่างกันมาก
เหมือนมันกับหูของคนที่ร้องเพลงอ่ะ
เออ
มันก็จะต่าง
ใช่ถูก
จริง
จริงเพราะว่า นางเป็นมือกลองนะแต่นางไม่ฟังเสียงกลองนางจะฟังเพลงอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสียงกลองเว้ย
ๆใช่ เพราะว่ามันไปสุดแล้วไง
ไม่แต่มันเป็นจังหวะที่แบบ
มันพยายามที่จะฟังอะไรใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆให้มันแบบ เหมือนเราเวลาจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งโอ้ยเปิดเพลงวนไปจนแบบอ้วกแตกอ่ะ
ใช่วนวนวนมันจะแบบหาอะไรใหม่ๆมันไม่ได้หรอกต้องวนกลับมาเพลงนี้ป่ะไปจะทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเคลงลึกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะจมน้ำตายเนาะสำหรับวันนี้เพลงของคุณแม่ฮยอนอาให้นะคะ
โอเคค่ะถือว่าให้ถือว่าดีเพลงนี้ Good Girl
ถือว่าดีฉันก็รักฉันก็รัก
แต่ I'm the bad girl
ฮยอนอา I love you we love you yeah yeah yeah
yes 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 โอเคโอเคสำหรับวันนี้น้องฮันบกกับพี่ตกโบกีนะคะขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาแบบภาษาเกาหลีหน่อย
อุ๊ยลาไม่เป็น ฉันลาไม่เป็นภาษาเกาหลี
ฮัน ทางจามิดาแล้วกันปะขอบคุณแล้วกันแล้วก็หนึ่งทางจามิดาแล้วก็สวัสดีค่ะแล้วก็จบเลยโอเคนะ5 6 7 8ทางจามิดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คนที่ชอบเกาหลีแต่โง่เกาหลีไงทุกคน
<laughs>